นี้มีขนมหมามาแนะนำสุดยอดแห่งความอร่อยเคยชิมแล้ว ปกติผมกินก่อนนอนทุกวัน แต่ว่าวันนี้ผมจะมาให้นินจา อยากจะรู้ไหมว่ามันดีแค่ไหน นินจาก่อนอื่นนายนายดีมากเลยนะนายเป็นหมาที่น่ารักมากเลย นั่งรอ นั่งรอ ขอมือ มือ อืมหมานี่มันสอนง่ายกว่าคนอีกนะ นั่งลง ปอดโท เออ อืมอืมลุกขึ้นมาก่อน ดูกันก่อน นี่คืออาหารอันโอชะของนาย หมากินหมาชอบ ไม่แข็งไปไม่นิ่มไป อันนี้พ่อค้ามาขายของเองนะเนี่ย หากคุณต้องการให้หมาที่คุณรักรักคุณ ขนมหมาแบบไม่แข็งมาก อาจจะเป็นทางออก เดี๋ยวผมจะปักลิงก์เอาไว้ข้างล่าง ซื้อแค่ห้าสิบกว่าบาทเท่านั้น นินจา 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 อ่ะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย อืม ห้าสิบกว่าบาทเท่านั้น หมาก็จะรักคุณตลอดไป อืม <laughs>